สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของทุกคนกับ The Coach ห้องที่ปรึกษานี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้หัวใจครับเรามาร่วมพูดคุยกันเปิดพื้นที่ตรงนี้เพื่อไขข้อข้องใจในทุกปัญหาความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีคุณน้องขอปรึกษาคุณน้องเองเนี่ยนะครับกำลังเข้าสู่วัยรุ่นวัยว้าวุ่นนะครับแล้วก็แน่นอนฮะคุณแม่นี่เป็นห่วงสุดพลังเลยแต่ว่า น้องเองก็รู้สึกว่าไอ้การที่คุณแม่เป็นห่วงสุดพลังความกดดันต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีน้องแอบนอยครับแล้วก็ กังวลใจหรืออาจจะไม่สบายใจเพราะบางทีคุณแม่เนี่ยไปถึงเรื่องของการเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยนะครับก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะคุณแม่คิดคุณแม่ทำนั้นน่ะจริงๆแล้วคุณแม่คิดอะไรอยู่วันนี้เลยมาขอปรึกษากับเรานะครับต้องต้อนรับนะครับน้องปุญยิสาชนะสงครามหรือว่าน้องแพรวนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องแพรวจะได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กนะครับต้อนรับครูก้าอาจารย์กรองทองบุญประคองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละน้องแพรวมีเวลา ยี่สิบ นาทีในการคุยกับครูก้าน้องแพรวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
และถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มปรึกษาครูก้ากันครับ น้องแพรวมีอะไรไม่สบายใจอยากปรึกษาครูก้าปรึกษาได้เลยครับ
คำถามแรกนะคะก็คือคุณแม่จะบ่นเรื่องการเล่นโทรศัพท์เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบเล่นโทรศัพท์บ่อยแล้วก็เล่นโทรศัพท์เยอะคุณแม่ก็จะบังคับให้แบบไปอ่านหนังสือบ้าง
อืม
คือแบบบางทีกลับมาจากแบบ
แล้ว แล้วเราติดไหม
ก็ติดอยู่
<laughs> ยอมรับเลยว่าติด
ใช่
อืม
ก็คือหนูก็จะแบบมาสอบถามเรื่องแบบการแบ่งเวลาว่าแบ่งยังไงให้แบบว่าคุณแม่ไม่บ่นเรื่องการเล่นโทรศัพท์ค่ะ
อ่าจริงๆมันคำถามอยู่นิดเดียวครับว่าทำยังไงคุณแม่จะเลิกบ่นนะฮะเรื่องนี้เพราะว่ามันหนีไม่ได้นะหนูต้องเล่นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคทำอย่างไรดีถ้าพร้อมแล้วครูก้าครับให้คำปรึกษาน้องแพรวครับ
โอ้เป็นคำถามที่น่ารักมาก
ครับ
นะคะทำอย่างไรนะคะก็อันนี้จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ถ้าได้คุยกันแม่ลูกเนี่ยจะน่ารักมากๆเลยครูก้าได้ยินอย่างอย่างรู้สึกชื่นใจว่าอ๋อ หนูจริงๆก็ก็อยากปรับความพอเหมาะพอดีด้วยความที่เราแคร์ความรู้สึกคุณแม่ด้วยแสดงว่าเรารับความห่วงใยของคุณแม่ได้ด้วย
อืม
นะคะว่าที่คุณแม่ห่วงเนี่ยก็เพราะรัก
อืม
<laughs> นะคะ ทีนี้น้องแพรวลองลองดูลูกลองปรึกษาดูว่าเอ๊ะถ้าน้องแพรวคิดว่าอันเนี้ยมันคือการเล่นเนี่ยก็คือการผ่อนคลายเล่นโทรศัพท์ของเราคือการผ่อนคลายคือการมีความสุขหรืออะไรของเราก็แล้วแต่ นะคะถ้าหนูเล่นประมาณนี้แล้วหนูแบ่งเวลาสำหรับทำอันนู้นทำอันนี้อันนั้นประมาณนี้แม่น่าจะโอเคไหมเดี๋ยวหนูจะลองทำดู อย่างเงี้ยค่ะนะคะเริ่มต้นด้วยการทดลองก่อนก็ได้นะคะว่าเราจะจัดการเวลาประมาณไหนแล้วเราลองดูด้วยว่าเอ๊ะเรามีความสามารถที่จะจัดการกับเวลาของเราได้ตามที่ตั้งใจไหมทำเหมือนกับว่าเรากำลังเจอปัญหาเดียวกัน <laughs> เราเราเองเราก็รับรู้ความห่วงใยของคุณแม่นะคะคุณแม่เองก็รับรู้ความตั้งใจของเราตรงนี้การสื่อสารตรงนี้จะช่วยให้คุณแม่เนี่ย
อืม
ชะลอการที่จะต้องเอ๊ะหนูคงดูแลตัวเองไม่ได้มั้งแม่เลยต้องใช้วิธีบอกไป
อืม
แม่จะได้ชะลอการบอกเราด้วย
อืม
เปลี่ยนกลับมาให้เราเป็นคนบอกตัวเราเองแทน
อืม
นะคะแผนเนี่ย work ไม่ work ไม่เป็นไร เราบอกเดี๋ยวขอทดลองทำดูแบบนี้ก่อน
อืม
ถ้ามันโอเคก็โอเคถ้ามันยังไม่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปรับกันใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังไม่ต้องรีบว่าทุกอย่างจะต้องประสบผลสำเร็จ
อืม
ค่ะ
แล้วใจแม่คิดอะไรครับเวลาที่บอกแพรวไปอ่านหนังสือ น้องแพรวน่าจะอยากรู้เรื่องนี้ด้วยฮะคุณก้าครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่คิดอะไรครับ
น้องแพรวคิดว่าคุณแม่คิดว่าอะไร
อ่ะอืม
จะคิดว่าอยากให้หนูแบบได้เกรดดีๆเหมือนเพื่อนเขาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
อือฮึอือฮึ
อืมอืม
ค่ะต้องต้องตัดเป็นสองท่อน <laughs> ท่อนแรกคืออยากให้หนูเกรดดีๆก็คือความเป็นห่วงว่าเชื่อว่าการเรียนดีเนี่ยจะมีความหมายกับชีวิตหนูในอนาคตอันนี้คือท่อนที่หนึ่งของคุณแม่
อืม
ท่อนที่สองคือเหมือนอย่างเพื่อนเขาบ้างอันเนี้ยส่วนใหญ่อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นข้อเสียของคนไทย
อืม
<laughs> บางทีไอ้ความปรารถนาดีของข้อหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราคิดว่าการที่เอาคนอื่นมาเปรียบเนี่ยจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
อ่า
<laughs> อ้าวเราไม่ยอมแพ้เพื่อนเขาดีกว่าเราเหรอเดี๋ยวเราจะเอาให้ดีบ้าง
อ่า อ่า
แต่ว่า ในยุคปัจจุบันมักใช้ไม่ค่อยได้ผล
อื
<laughs> กลายเป็นผลลบซะมากกว่าเพราะว่าเด็กเนี่ยจะรู้สึกว่าถูกเปรียบเทียบและแม่เห็นคนอื่นดีกว่าลูกกว่าตัวเรา
ม อืม อืม
อันเนี้ยก็คงจะต้องหนึ่งเราก็พอจะเข้าใจความปรารถนาดีว่านี่คือแรงแม่นึกว่า
อืม
<laughs> เป็นแรงบันดาลใจแต่เราบอกคุณแม่ไปตรงๆได้เลยหรือชวนคุณแม่มาฟังรายการได้เลยว่า
อืม
อันนี้จริงๆมันเป็นแรงบันดาลใจด้านลบ
อืม
<laughs> นะคะมันทำให้หนูรู้สึกว่าแม่มองหนูว่าหนูไม่ได้เก่งเท่าเพื่อนจริงๆแม่ต้องเชื่อนะหนูทำได้
อืม
แล้วเดี๋ยวหนูจะทำให้ดู
อืม
แต่ว่าแม่อย่าพูดคำนี้อีกนะหนูไม่ชอบ
อืม
บางทีเราในครอบครัวเรา ขาดการพูดกันแบบตรงไปตรงมานิดนึงนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องยอมรับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกพูดแบบตรงไปตรงมาเนี่ย
อืม
ง่ายกว่าเยอะ
อืม
นะคะอย่าคิดว่าเขาโต้เถียงกับเราแต่เขากำลังจะบอกความรู้สึกที่แท้จริงกับเราทำให้เราเนี่ยได้ปรับ
อืม
นะคะความสมดุลในการพูดคุยแล้วมัน ได้ผลออกมาที่ราบรื่นกว่าค่ะ
อืมนะฮะแล้วตอนที่แพรว เวลาที่ฟังคุณแม่บอกไปอ่านหนังสือในขณะที่เรากำลังเล่นเพลินอยู่ มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหม
อยากจะบอกว่าขอพักบ้างเพราะว่าแบบบางทีหนูกลับมาจากโรงเรียนหนูก็แบบอยากมีเวลาพักอยากมีเวลาส่วนตัวอะไรแบบนี้ค่ะคือแบบ
เออ
เครียดมาจากที่เรียนแล้วทีนี้ก็แบบอยากพักอยากดูโทรศัพท์
อืม
อะไรอย่างนี้
บ้าง อ่านะฮะซึ่งอันนี้สามารถสื่อสารได้ถูกต้องไหมครูก้าครับ
อือฮึ ค่ะสสามารถสื่อสารได้ค่ะ
อืมอืม
คือเอ่อคนรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังไม่ได้คุ้นเคยกับการที่เอ่อสมัยเด็กเราจะพักผ่อนด้วยการเล่นโทรศัพท์
อืมอืม
<laughs> ฉะนั้นจะยังยังมีแต่ความเป็นห่วงและความที่กังวล
อ่า
นะคะ
อ่า
กับการเล่นโทรศัพท์
อ่าอ่า
อ่าก็ต้องขั้นต้นคุณพ่อแม่อาจจะยอมรับก่อนว่านี่เป็นหนึ่งในวิธีการพักผ่อนของเด็กเขา
ในยุคปัจจุบัน
ในยุคปัจจุบันเพียงแต่ว่าทำยังไงการพักผ่อนไม่ทำให้ด้านอื่นๆเสียหายไปด้วย
<laughs> อ่า
เช่นด้านความรับผิดชอบตัวเองในในชีวิตประจำวันการจัดข้าวของจัดที่นอนหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่เสียหายไป
อืม
เรื่องการเรียนไม่เสียหายไป
อ่า
<laughs> นะคะตรงนี้ก็ถ้าเราสามารถพิสูจน์ให้คุณแม่ได้ได้เห็นว่ามันไม่ไม่ทำให้เรื่องอื่นที่คุณแม่รู้สึกเป็นเรื่องดีๆเสียหายไป
อืม
คุณแม่ก็จะยอมรับได้
นะกลายมาเป็นโจทย์ของแพรวแล้วอันนี้นะฮะ
นะคะ <laughs> ค่ะ
แพรวครับ
ค่ะ
นอกจากแพรวในบ้านเรามีใครเล่นโทรศัพท์ติดโทรศัพท์อีกไหม
น้องชาย
น้องชายโอ้ feeling เดียวกันเลยนะ
ใช่คล้ายๆกันค่ะ
เออเอออ่ะงั้นอันแรกเคลียร์นะ
เคลียร์ค่ะ
เข้าใจแล้วนะสุดท้ายน้องแพรวก็จะต้องทำควบคู่กันไปนะ
ค่ะ
ทั้งการสื่อสารและการพิสูจน์ในการดูแลตัวเองอ่าโอเค ตอนนี้เหลืออีกสิบสามนาทีฮะน้องแพรวครับยังกังวลใจเรื่องอะไรอยากถามครูก้าเรื่องอะไรปรึกษาครูก้าได้ครับ
คำถามที่สองนะคะก็คือการไปเที่ยวกับเพื่อนคือแบบหลังเลิกเรียนก็จะแบบอยากไปเที่ยวห้างอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าคุณแม่ไม่ค่อยอยากให้ไปเพราะว่าคุณแม่เป็นห่วงแต่ว่าแบบก็ไปกับเพื่อนเนาะแล้วเพื่อนก็มีแต่แบบผู้หญิงทั้งนั้นเลย
อ่า อ่า อืม
ใช่หนูก็แบบอยากรู้ว่าทำไมแม่ถึงซีเรียสเรื่องนี้ค่ะแล้วหนูก็ต้องแบบพูดคุยกับแม่ยังไงให้แม่เข้าใจในการเรื่องไปเที่ยวกับเพื่อนพักผ่อน feel นี้ค่ะ
โอเคอยากรู้ทั้งใจแม่แล้วก็อยากรู้วิธีการจะสื่อสารกับแม่ว่าจริงๆหนูก็ห่วงตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกอย่างเงี้ยนะฮะทำอย่างไรดีครูก้าครับถ้าพร้อมแล้วให้คำปรึกษาแพรวครับ
ค่ะ อันแรกต้องถามก่อนว่าเรายอมรับในความเป็นห่วงคุณแม่ไหม
อืม
<laughs> ว่าย่อมเกิดขึ้นได้
ยอมรับค่ะ
นะคะถ้ายอมรับตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เวลาที่เราจะใช้พูดคุยกับคุณแม่เนี่ย
อืม
มันจะลดการโต้กัน <laughs> ลดลดความโต้แย้งเช่นแม่ไม่ต้องห่วงหรอกหน้าหนูดูแลตัวเองได้อันเนี้ยคุณแม่ก็จะยิ่งรู้สึกว่าถ้าหนูโต้กลับไปแบบเนี้ยเอ้ยอย่างนี้ยิ่งน่าห่วงใหญ่เลย
อืม
<laughs> เพราะว่าแสดงว่ากำลังประมาท
อื
ค่ะฉะนั้นวิธีคุยกับเขาก็คือเราอาจจะซักซ้อมกับตัวเองด้วยว่าความห่วงใยของแม่เป็นเรื่องที่ดีงั้นเราต้องกลับมาซักซ้อมแล้วเราก็พูดคุยว่าตอนเนี้ยหนูคิดเอาไว้นะถ้าหนูไปหนูจะทำยังไงถ้าหนูเจออะไรหนูจะทำไงหนูจะพยายามดูแลตัวเองแล้วก็ คุณแม่เวลาที่เหมาะสมที่คุณแม่พอยอมรับนะคะเช่นหนูจะกลับบ้านไม่เกินเท่าไหร่หรือว่าหนูจะโทรบอกว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ช่วยลดความเป็นห่วงคุณแม่ลงได้ ขณะเดียวกันเราก็ได้ฝึกเพราะว่าในสภาพแวดล้อมของสังคมเวลานี้ก็มีความน่ากลัวจริงนะ
อืม
<laughs> ฉะนั้น คุณแม่ก็จะหมดห่วงว่าอ๋อหนูพอมองเห็นอย่างที่ความที่น่าจะต้องระวังตัวเองแบบที่แม่ก็เห็น
อืม อืม
แม่ก็จะเริ่มเชื่อมั่นแล้วก็จะเริ่มยืดระยะเวลาที่ให้หนูได้มีโอกาสพักผ่อนเดินเที่ยวกับเพื่อนๆได้ค่ะ
อืม อืมอืมโดยปกติก่อนหน้านี้แพรวทำยังไงถ้าเกิดว่าไปต้องอยากไปมากไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วไปแล้วทำยังไงบ้าง
หนูก็ขอแบบขอแม่แล้วก็แบบบอกเวลากลับบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะว่าแบบ
อ่า
จะกลับกับคนนี้นะแล้วคนนี้ไปส่ง
อ่าแล้วเป็นไปตามนั้นไหม
เป็นค่ะเพราะแม่ก็ปล่อยเพราะว่า คือไปกับเพื่อนแล้วก็ไม่ได้เป็นเวลาที่แบบนานมาก
อืม อ่าแล้วในระหว่างการเดินทางการท่องเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยเรามีการรายงานคุณแม่ไหมหรือยังไง
ถ่ายรูปส่งให้แม่ดูตลอดเลยค่ะ
ตั้นหน้ามีถ่ายรูปส่งให้ดูตลอดด้ว่ยเออนะเพราะฉะนั้นก็
ใช
ผมว่า คงสิ่งเหล่านี้ไว้อันนี้จะทำให้คุณแม่สบายใจแต่เติมกลับไปหน่อยว่าคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงก็เนี่ยครูก้าเติมให้แล้วว่าวันนี้หนูโตขึ้นนะหนูเป็นสาวขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แน่นอนครูก้าก็ชวนคุยแล้วว่าโลกมันอันตรายจริงๆหนูก็อาจจะต้องคุยเรื่องการซักซ้อมโอ้ยหรือหรือ เป็นอย่างนี้แม่ครูก้าฮะ
ค่ะ
ไปเจออะไรมาวันนี้เล่าให้แม่ฟังเลย
อืม
แม่ได้รู้ว่าหนูเจออะไรหนูคิดอะไรหนูทำยังไงได้ อันนี้ก็จะช่วยคุณแม่เบาใจถูกต้องไหมฮะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
อืมอืม
นะคะก็ต้องเอ่ออย่างที่พี่แจ็คเขาบอกนะคะถ้าเราถ้าเราแสดงว่าเรามีไหวพริบนะคะรู้เท่าทันคนมีหรือว่าไปเจอเรื่องอะไรแล้วกลับมาเล่าให้คุณแม่ฟัง ตรงนี้คุณแม่จะรู้สึกว่าอ้อ แม่จะทันนะถ้าเกิดมีอะไรที่มันไม่น่าไว้วางใจเพราะลูกเล่าให้เราฟังทุกอย่าง แต่ถ้าเราไม่รู้อะไรอะไรเลยเนี่ยจินตนาการของคนเป็นแม่เนี่ยมันจะขึ้นมาบนความห่วงใย
อืม อืม
แต่ถ้าเราเล่าเหตุการณ์เราเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นแบบเนี้ยคุณแม่จะสบายใจขึ้นค่ะ
อืม อืมอ่ะได้วิธีการที่จะสื่อสารคุณแม่เยอะเลยนะโอเคผ่านครึ่งทางแล้วน้องแพรวเหลืออีกเก้านาทีกว่าๆกังวลเรื่องไหนอีกเคยทำเรื่องไหนอยากทำเรื่องไหนแล้วยังทำไม่ได้ยังสื่อสารไม่ได้ปรึกษาครูก้าครับ
ก็คำถามที่สามก็จะเป็นคุณแม่กดดันให้แบบทำตามใจคุณแม่แบบ feel คือหนูก็ตอนนี้คือหนูอยู่มสามแล้วคือมสี่ก็จะแบบเลือกสายการเรียนคุณหนูคือหนูอยากเข้าวิทย์คณิตคุณแม่ก็จะบอกว่าแบบวิทย์คณิตมันเรียนยากนะคือแบบจะเข้าจริงๆเหรอแต่คือแบบหนูชอบชอบการเรียนวิทย์การเรียนคณิตอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่า
อันนี้อันนี้คดีพลิกมากเลยนะฮะเพราะส่วนใหญ่ปัญหาก็คือหนูไม่อยากเรียนยากคุณพ่อคุณแม่ก็บอกเรียนเถอะดีดีอันนี้บอกหนูอยากเรียนยากคุณแม่บอกมันยากไปนะลูก
คุณ
เปลี่ยน
ใช่ค่ะ แม่ก็แบบแนะนำว่าแบบให้ไปเรียนศิลป์คำนวณแทนแต่ว่าหนูไม่ถนัดภาษา
เออ อ่า
ใช่
อ่าอ่า
เพราะว่าอยากเข้าวิทย์คณิตเพราะมันเข้าได้หลายแบบหลายอย่างเลยใช่
อ่าแล้วจริงๆปลายทางหนูมองว่าแพลวโตขึ้นแพลวอยากทำอะไร
หนูอยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ
โอ้โชคดีแล้วเวลาพี่แก่ๆไปได้ดูแลพี่ได้นะ ไม่ใช่อ่ะเราก็ไม่ใช่สิเออไม่ใช่ค่ะสัตวแพทย์รักษาสัตว์ค่ะเออนะฮะ
ใช่
แล้วตอนนี้สื่อสารกับคุณแม่แล้วเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่ก็บอกว่า ยังไม่ค่อยอยากให้เรียนเพราะว่าเรียนไม่ไหว
กลัวหนูจะเรียนไม่ไหว
ใช่
อ้าวนะฮะจะทำยังไงต่อดีครับครูก้าถ้าพร้อมแล้วแปดนาทีกว่าๆครับให้คำปรึกษาครับ
ค่ะ อันนี้คงต้องส่งคำปรึกษาไปถึงคุณแม่มากกว่า
<laughs>
<laughs> นะคะคดีพลิกจริงๆ
เออว่าคุณแม่ห่วงอะไรอืมอืม
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลูกมีเป้าหมายสามารถตอบพี่แจ็คได้ทันทีแบบนี้
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อืม
ถ้าเด็กมีเป้าหมายตั้งไว้ เขาจะรับใช้เป้าหมายเขาอย่างเต็มพลังเขาเลย
อืมอืม
นะคะก็คือมีความมุ่งมั่นพยายามที่จะเรียนได้จนสำเร็จ
ครับ
แต่ถ้ารับใช้เป้าหมายคนอื่นบางทีพลังมันน้อย
อืมอืม
<laughs> นะคะฉะนั้นเราเราให้เขาทดลองเรียนในสิ่งที่เขา ได้เลือกในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนดีกว่า
อืม
นะคะ แล้วก็ ชีวิตการเรียนไม่ได้จบแค่มหาวิทยาลัย
ครับ
นะคะ มีอีกตลอดชีวิต
อืม
เดี๋ยวนี้คนก็เรียนกันหลายๆด้านไปพร้อมๆกันก็มีจบมาด้านหนึ่งแล้วยังเรียนอีกด้านหนึ่งก็ยังมี
อืม
นะคะ แต่ในที่สุดเนี่ยขอให้ มีความสุขกับการเรียนในสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้า อันนั้นจะดีที่สุดเพราะจะมีพลังมากค่ะ
อืมคือวันนี้หนูมีเป้าหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี ทีนี้อ่ะเรียนได้เนี่ยไม่เป็นปัญหาแต่สมมุติมันเป็นไปอย่างที่คุณแม่คิดล่ะแพรครบเรียนแล้วไปสักพักหนึ่งแล้วไม่ไหวจริงด้วยคุณแม่เคยคิดไหมว่าตัวเองจะทำยังไง
หนูก็คงจะแบบ หาเวลาอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็แบ่งเวลาเยอะมาก
อ่านะฮะเรียกว่าชัดเจนแล้วก็ยังรับใช้เป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนคิดหาวิธีแก้ไว้เรียบร้อย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่คิดว่ามั่นใจว่าเรียนได้แน่นอน
เรียนได้แน่นอนค่ะ
บอกคุณแม่ใส่กล้องว่าหนูเรียนได้ค่ะไหนบอกคุณแม่เลย
หนูเรียนได้ค่ะ
เอาละคุณแม่แคปนะครับผม <laughs> โอเค เคลียร์นะเรื่องนี้
ค่ะ
ไปกันต่อน้องแพรวตอนนี้โออีกหกนาทีกว่าๆที่เหลือนะครับ ถ้ามีอะไรยังไม่สบายใจปรึกษาครูก้าครับ
คำถามสุดท้ายก็จะเป็น แม่เอาหนูไปเปรียบเทียบกับเพื่อนคนอื่นที่แบบ ได้เกรดดีกว่า feel แบบว่าทำไมเราถึงไม่ได้เกรดแบบดีแบบนั้นทั้งที่แบบหนูทำเต็มที่แล้วคือแบบความเก่งมันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าหนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วมันก็ได้ประมาณแบบมันไม่ได้แบบแย่มากแล้วก็ไม่ได้ดีมากก็คืออยู่ในขั้นกลางๆที่แบบรับได้อะค่ะ
อืม รับได้นี่คือเรารับได้หรือแม่รับได้
ทั้งแม่ทั้งหนูรับได้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แต่แม่ก็ยังมีพูดประมาณว่าแบบทำไมเพื่อนคนนั้นเขาทำได้ทำไมเราถึงทำไม่ได้
แล้วมันจริงไหม
มันก็จริงที่หนูทำไม่ได้
มันก็จริง ไม่ใช่หมายถึงว่าแล้วหนูมองเพื่อนคนนั้นแล้วรู้สึกไหมว่าเออทำไมเขาทำได้ เอาอันนี้ถามใจตัวเองก่อน
ไม่ค่ะเพราะว่า
ไม่เลยนะใจเราไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลย
ใช่เพราะว่า บางสิ่งที่หนูทำได้เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อื
อย่างเช่น อย่างเช่น
ม
แบบ อย่างเช่นหนูถนัดวิทย์เพื่อนถนัดอังกฤษ
อืม
หนูไม่ถนัดอังกฤษเพื่อนก็มาถามวิทย์หนูแล้วหนูก็ไปถามภาษาอังกฤษเพื่ออะไรแบบนั้นนะคะ
ตั้นน่า อ่า แม่เคยรู้เรื่องนี้ไหม
ไม่เคย
นี่เออมีหลายอย่างที่หนูทำได้เขาทำไม่ได้
ใช่
หนูเลยรู้สึกในใจว่าไม่หนูไม่ได้แย่ไปกว่าเขาถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
แต่คุณแม่ก็จะเปรียบเทียบกับเขา
ใช่
แล้วหนูรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบแอบ fail นิดนึงใช่แบบว่า
อืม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 
ทำไมแม่ถึงไปพูดแบบนั้นคือมันก็แบบไม่มีจิตใจในการเรียนเลยค่ะ
อืม <laughs> fail เลย fail เลยเออ
ใช่ ก็จะมาถามแบบให้หนูจัดการความรู้สึกยังไงให้มันแบบไม่ fail กับตัวเองมีพลังมากขึ้น
โอ้ คำถามดีมากเลยนะฮะแทนที่จะตั้งคำถามว่าทำไมแม่ทำแบบนั้นอ่ะ
อือฮึ
ไม่สิแล้วหนูจะจัดการกับความรู้สึกอย่างไรเมื่อเจอเรื่องปัญหาเหล่านี้เข้ามา
อือฮึ
โอ้คำถามดีมากฮะครูก้าครับถ้าพร้อมแล้วให้คำปรึกษาน้องแพรวครับ
ค่ะ เอ่อจริงๆอยากให้คุณแม่ได้ดูเทปนี้จริงๆ
อืมอืม
นะคะแล้วจะหมดห่วงเลย
อื
<laughs> นะคะแล้วก็ความรู้สึกของหนูเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วก็อยากให้กลับมามั่นใจในตัวเองนี่แหละ
ม อืม
นะคะว่าเราเองเราสามารถที่จะเป็นคนที่เห็นข้อดีในตัวของเราเองและยังเห็นข้อดีในคนอื่นและสามารถที่จะรู้ว่าจะช่วยเหลือกันได้อย่างไรตรงนี้สุดยอดมากเด็กในวัยนี้ไม่น่าคิดได้ขนาดนี้
อืม ใช่
อยากให้ภูมิใจในตัวเองตรงนี้ก่อน
ครับ
ส่วนคุณแม่เองยังไม่มีโอกาสได้รับฟังเราสื่อสารแบบนี้
อืม
นะมุมมองของคุณแม่ ก็มีแค่มุมหัว
อื
<laughs> แต่ลืมคิดว่าเออมันมีมุมที่น่าภูมิใจด้วยนะ
ม อืม
ฉะนั้นถ้าคุณแม่ได้ดูเทปนี้คุณก็คิดว่า ทุกอย่างมันจะดีขึ้นรวมทั้งตัวเราเองวันนี้เราก็ได้ฉายภาพของการที่เห็นข้อดีในตัวเองเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
คนอื่นรู้สึกยังไง ก็ ต้องบอกว่าเข้าใจเขาอะนะ
อืมครับ
อยู่ที่ใครจะโฟกัสอะไรก็แล้วแต่เขา
อืม อืม
แต่มุมมองที่สำคัญที่สุดคือมุมมองกับตัวเราเองนะคะซึ่งหนูเนี่ยคำถามหนูก็ดีมาก
อืม
และคำตอบหนูก็ดีมากในตัวเองเรียบร้อยแล้วครูก็เชื่อว่าหนูประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน
อืมอืมอืม อืมอืมนะฮะโอเคเป็นไงน้องแพรวเจอเอ่อคำตอบนี้
ค่ะ รู้สึก
มั่นใจยิ่งขึ้นไหม
มั่นใจแล้วก็ชื่นใจมากค่ะ
เออ เออเออมาถูกทางแล้วนะเออนอกจากหนูเก่งด้านคณิตศาสตร์หนูมองว่าหนูมีความพิเศษในตัวเองยังไงอีกบ้าง
จะเป็นเรื่องการแบบวาดรูปเป็นการระบายสีหนูเป็นคนวาดรูปสวยระบายสีสวยมาก
อ่า เออผมชอบความแบบ shining ของแพรวเนี่ยแล้วล่ะเล่าความภูมิใจของตัวเองอ่ะเออเออซึ่งเพื่อนคนนั้นก็ทำไม่ได้นะ
อาจจะวาดรูปสวยแต่ว่าเพื่อนระบายสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
นั่นน่ะนั่นไงเออเออเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมุมเพราะนี่คือคำตอบของแพรวเลยนะ
อือฮึ
เรารู้จักเลือกมุมมองเรารู้จัก
อือฮึ
ตัวเราเองดีที่สุดแล้วเราก็มั่นใจว่าเราได้ทำสิ่งนั้นมาดีที่สุดแล้วผมว่าคนแบบนี้เราพร้อมอยู่ในโลกใบนี้ได้ทุกสถานการณ์นะครูก้า
ตรงนี้เป็นเป็นประเด็นที่สำคัญมาก อยากบอกว่าเซลฟ์ของหนูเนี่ยเต็มมาก
อืม
นะคะ และมันจะทำให้ไม่ว่าหนูจะเติบโตไปจะเจอปัญหาใดๆนะกลับมามองว่าในตัวเรามีสิ่งดีๆเยอะแยะ แล้วก็โดยปกติทั่วไปในทุกคนไม่ได้มีใครเก่งที่สุดในทุกด้าน
อืม
แต่เราหามุมที่เรา ต้องบอกว่าเราชื่นชมตัวเราเองนี่แหละ แล้วเราก็จะมีความสุขกับความเป็นตัวเรา
อ่า
นะคะ เห็นคุณค่าในตัวเราตรงนี้ไปรอดแน่นอนค่ะ ไปได้อย่างดีด้วย
อืม สุดยอดนะน้องแพรวมีอะไรอยากจะปรึกษาครูก้าไหมนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเค
ประมาณนี้
สิ่งที่พี่อยากถามกับหนึ่งนาที คุณแม่น่ารักยังไงกับเราบ้าง
คุณแม่ก็ บางทีคุณแม่ก็จะ support เวลาแบบอยากได้อะไรคุณแม่ก็จะให้แต่ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่างใช่ ก็ได้เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่หนูสามารถทำได้ค่ะ
ก็โอเค
ใช่
อืมแล้วเขาน่ารักยังไงอีกเวลาพูดถึงแม่แล้วเรารู้สึกแบบโอ้โหคุณแม่น่ารักจังเลย
คุณแม่ก็จะแบบเวลาหนูเจออะไรเครียดๆคุณแม่ก็จะช่วยแบบฮีลใจหรือว่าปลอบอะไรแบบนี้เวลาเจอเพื่อนที่แบบแย่ๆใส่แม่ก็จะบอกว่าเออคนนี้อย่าไปคบเลยแล้วก็ไปหาเพื่อนที่ดีมากกว่านี้ก็จะแบบช่วยปลอบทุกอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืมอืมนะฮะนี่คือจริงๆแล้วเรานอกจากเห็นมุมดีในตัวเองเราก็เห็นมุมดีในคุณแม่อีกเยอะเลย
ใช่
เพียงแต่ว่าพอเราโตขึ้นนะ แม่ฉายภาพความห่วงของตัวเองออกมาและในบางครั้งภาพของแม่ก็ไม่ใช่ภาพของเรา หนูก็เลยรู้สึกว่าบางทีมันกดดันเนาะ
ใช่
วันนี้หนูได้วิธีการกลับไปอย่าลืมนะเอาไปคุยกับคุณแม่นะ
ค่ะ
หมดเวลาสำหรับน้องแพรวนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆแพรวที่ เขาเรียกว่าให้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ปลอดภัยแล้วแพรวก็แชร์ความรู้สึกได้ดีมากๆเลยขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณครูก้าขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลาหนูมีอะไรที่แบบทุกข์ใจคุณแม่ก็จะปลอบโยนหนูตลอดแล้วก็แบบฮีลใจเวลาหนูแบบเครียดเรื่องอะไรคุณแม่ก็จะให้คำปรึกษาตลอดเลยค่ะคุณ แล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นคุณแม่ที่แบบว่า support ลูกเวลาหนูอยากแต่งตัวหรือว่าแต่งหน้าคุณแม่ให้ทำหมดเลยแต่มีบางครั้งที่คุณแม่อาจจะดุไปบ้างหนูก็เข้าใจเพราะว่าสิ่งที่คุณแม่ดุหนูก็แบบหนูทำผิดจริงๆค่ะ
กรณีของน้องแพรวนี่ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างที่น่ารักมากนะคะที่สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อไหร่ที่มีมุมมองที่เด็กหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะคะเข้าใจทั้งในมุมของตัวเองและรับฟังในมุมของอีกผู้หนึ่งนะคะ พื้นที่แห่งความรักเราจะมีอยู่เต็มพื้นที่ในบ้านเราเลยนะคะผู้ปกครองท่านอื่นที่ได้รับฟังก็เช่นเดียวกันนะคะ ลองกลับไปรับฟังลูกนะคะแล้วเราจะได้มีความรักความผูกพันที่แนบแน่นกันค่ะ
วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม เห็นลูกทุกข์ใจเพราะเรา แม่เองยิ่งต้องรีบสร้างความสุข ต้องทำอย่างไร
เวลารับมือลูกซึมเศร้าก็คือ หนึ่ง ไม่ต้องอธิบาย แม่ต้องกลับไปเป็นคนร่าเริงแจ่มใสทุกครั้งเวลาที่ลูกซึมเศร้า ยิ่งลูกคุณทุกข์คุณต้องมีความสุข แต่ถ้ายิ่งลูกคุณทุกข์แล้วคุณทุกข์ไปตาม หรือคุณนิ่งตามนั่นน่ะคือกระบวนการที่ทำให้ลูกคุณน่ะไม่มีวันหายจากซึมเศร้า ซึ่งที่ผ่านมาเราเป็นแบบนั้นไงแม่ขวัญถูกไหม
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม แม่พร้อม support แต่ลูกเองกลับไม่ชัดเจน แม่ไปไม่เป็นจะต้องปรับอย่างไรดี
ปกติถ้าน้องไม่ได้เดินแบบ น้องจะเก็บตัวอยู่คนเดียว จะเก็บตัวอยู่คนเดียวแบบไม่ยุ่งกับใคร
ก็ต้องอยู่บนพื้นที่ปลอดภัยก่อน ที่เขามั่นใจว่าเขาสามารถพูดได้ทุกเรื่อง พูดไปแล้วไม่โดนตำหนิ พูดไปแล้วไม่โดนเปรียบเทียบ
ติดตามชมรายการ The Coach ห้องที่ปรึกษาได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง ALTV
กรกฎาคมนี้ วิภามัดรวมเนื้อหาสารคดีครบครัน สาระความบันเทิงครบรส ตามรอยโออิชิแห่งโตเกียว
เจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังแหล่งอาหารสุดโออิชิ
Documentary Club The Glenners and I
เราไม่ได้เก็บของเหลือมากินแล้ว แต่แถวนี้ยังมีคนเก็บตกอยู่
The Here Now Project
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย อุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็ว
ความสุขที่คุณเรียนรู้ได้บนดินแดนอาทิตย์อุทัย นักปั่นตะลุยญี่ปุ่น
ผมได้เห็นทุกแง่มุมของโตเกียว
เจาะลึกโลกนินจา
ก่อนที่ประเทศญี่ปุ่นจะเป็นอย่างทุกวันนี้ มีเหล่านินจาทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆมาหลายร้อยปี
สิบห้า กรกฎาคม ความสุขที่คุณกินได้กับเจมี่โอลิเวอร์ จานอาหารทันใจ
ผมลดทอนวิธีทำอาหารจนเหลือแต่หลักสำคัญสำคัญที่ใช้วัตถุดิบแค่ห้าอย่าง
สุดยอดจานผักรอบโลก
ไม่ว่าคุณจะเป็นมังสวิรัติเต็มตัว หรือแค่อยากกินเนื้อสัตว์น้อยลง ผมมีสูตรอาหารง่ายๆแสนอร่อยมานำเสนอ
ท่องวัฒนธรรมอิตาลีกับเจมี่
ที่ไหนก็ไม่เหมือนอิตาลี และที่ขาดไม่ได้ สุดยอดอาหาร โอ้
สิบเจ็ด กรกฎาคม ความสุขที่คุณสัมผัสได้ในญี่ปุ่นกับสารคดีซาโตยามะ
ที่ที่ผู้คนและธรรมชาติอยู่ร่วมกันอย่างลงตัว
เหล็กมหัศจรรย์ของดาบญี่ปุ่น
เหล็กมหัศจรรย์มีกระบวนการผลิตที่ลำบากยากยิ่ง
เส้นทางที่ยิ่งใหญ่แห่งศิลปะอาหารญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่นมีสุดยอดเชฟระดับนี้แค่หยิบมือเดียวเท่านั้นเอง
ยี่สิบสอง กรกฎาคม ความสุขที่น้องๆ สนุกได้กับการ์ตูนแอนิเมชัน พาวพัทโทร ขบวนการเจ้าตูบสี่ขา ครบครันกับรายการคุณภาพอีกมากมายทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วิภา ดอท มี และวิภาแอปพลิเคชัน ทุกความสุขดูฟรีไม่มีโฆษณา วิภา Vision and Passion
ไทย พี บี เอส คว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบเก้า ห้ารางวัลดีเด่นโทรทัศน์ทองคำครบเครื่องคุณภาพรอบด้าน
ก็ต้องบอกว่าความครบเครื่องรอบด้านสะท้อนออกมาในรางวัลที่เราได้รับในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นละครสารคดีหรือรายการต่างๆแม้กระทั่งรายการที่เป็นรายการของเด็กและเยาวชนคนทำงานเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็ศึกษาต่อปัญหาต่อมิติต่างๆเหล่านี้อย่างดีแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะทำงานร่วมกันกับทีมผลิตทำงานร่วมกันกับทีมงานที่เป็นงานวิชาการงานข้อมูลต่างๆและทำงานร่วมกับภาคส่วนที่เป็นเครือข่ายภาคีต่างๆที่เป็นทั้งภาคพลเมืองคนที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
เราจะทำงานผ่านเครือข่าย นะครับเครือข่ายคนที่มีความรู้มีองค์ความรู้ต่างๆนะครับเราจะร่วมมือกันนะครับเรามองแสวงหาความร่วมมือนะครับในการที่จะก้าวไปข้างหน้าช่วยกันยกระดับด้วยกันนะครับคือไทย พี บี เอส เราจะไม่เดินแบบองค์กรเดียวนะครับว่าองค์กรสื่อจะร่วมกับองค์กรสื่ออื่นครับเราจะร่วมกับหน่วยงานอื่นหน่วยงานทั้งวิชาการต่างๆนี่คือทิศทางที่เราจะไปนะครับเพื่อยกยกระดับร่วมกันครับ
สิบเจ็ด ปีไทย พี บี เอส กับการสร้างพลังพลเมือง
นี่นะ
โอ้คุณปู่ตกใจหมดเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อาจจะกันแล้วกันกันแล้วเอาขอขอขอโอ้ยพักหายใจก่อนใจเย็นเย็นนี่เราเป็นอะไรเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยไม่หายจักรจีสักทีนะฮะ
คุณปู่อย่าแกล้งผมสิครับ ผมจะกระจีจริงๆนะ
แต่